กระโดดเชือกแล้วหัวเข่าพังจริงหรือไม่ เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันครับผม สวัสดีครับผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจเรื่องกระโดดเชือกแล้วเข่าพังจริงหรือไม่ ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเค ขออธิบายก่อนเลยว่าการกระโดดเชือกเนี่ย เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบ cardio อีกหนึ่งรูปแบบนะครับผมการกระโดดเชือกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลยมันมีแค่เชือกเส้นเดียวกับเราแล้วก็รองเท้าอีกหนึ่งคู่แค่นั้นเองนะครับผมจะกระโดดที่บ้านก็ได้ หรือลานกว้างๆก็ได้ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องเปลืองสถานที่ไม่ต้องเปลืองอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเนาะที่สำคัญเลยก็คือ กระโดดเชือกแล้วเข่าพังจริงหรือเปล่า อันนี้ขอตอบ ด้วยประสบการณ์ของผมแล้วก็ที่หาข้อมูลมานะครับผมก็คือการกระโดดเชือกเนี่ยไม่ทำให้เข่าพังนะครับผมขอย้ำไม่ทำให้เข่าพังใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่ามีหลายๆท่านนะครับส่งข้อความมาถามกันเยอะมากๆเลยว่า กระโดดเชือกเนี่ยจะทำให้เข่าพังจริงหรือเปล่า แล้วก็อยากจะเริ่มต้นกระโดดเชือกเนี่ยเข่ามันจะพังจริงไหมเพราะว่าเพื่อนๆก็แนะนำมาว่าอย่ากระโดดเลยเดี๋ยวเข่าจะพัง ผมขอย้ำไว้ตรงนี้อีกหนึ่งรอบเลยนะครับว่าเข่าไม่พังนะครับผม ผลการวิจัยนะครับผมในยุคสมัยใหม่นะครับผมก็คือการกระโดดเชือกเนี่ยมันเป็นการกระโดดแบบใช้แรงกระแทกที่ต่ำมากๆนะครับผมขอแค่เรากระโดดอย่างถูกวิธี แล้วก็รู้เทคนิคในการกระโดดเนาะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำด้วยว่าเทคนิคและวิธีที่จะทำให้ save หัวเข่าแล้วก็กระโดดเชือกได้ง่ายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเทคนิคที่1นะครับผมก็คือการเลือกเชือกให้เหมาะสมกับตัวเรา จริงๆมันก็มีแค่ 2 ประเภทแหละที่ผมเคยรีวิวไปเนาะก็คือจะมี JumpRope กับ speed rope ที่ผมถืออยู่นี่ก็จะเป็นประเภท speed rope นะครับคือเราเลือกเชือกให้เหมาะกับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราถนัดและเราก็ชอบนะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการวัดเชือกนะครับผมซึ่งการวัดเชือกเนี่ย ก็เหยียบเชือกไว้ ที่ปลายเชือกครับเหยียบเชือกไว้ เท้าหนึ่งข้างแล้วก็ดึงมาให้ตึงอยู่ประมาณช่วง หน้าอกหรือราวนม หรือว่าตรงช่วงใต้รักแร้เรานะครับผม คือระดับนี้นะครับเป็นระดับที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดมันสูงมากเกินไปเนี่ยเราจะใช้การหมุนเนี่ยใช้แรงในการหมุนเชือกแต่ละรอบเนี่ยใช้แรงเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราวัดสั้นเกินไปมันก็จะกระโดดไม่ข้ามเนาะแล้วก็เทคนิคที่2นะครับผมเทคนิคที่2เนี่ยก็คือการทำท่าหรือตั้งท่ากระโดดนะครับผมลักษณะ การจัดระเบียบร่างกายเนี่ยก็คือเราจะ จับแค่ประมาณช่วงเอวเราเท่านั้นนะครับไม่กางออกจนเกินไปแบบนี้เนาะดังนั้นพอเราจับช่วงเอวเนี่ยศอกเราอ่ะจะแทงออกไปด้านหลังเล็กน้อยนะครับผม ช่วงแขนเราก็จะงอไว้อันนี้ผมมีคลิปสอนไปแล้วนะครับผม เรื่องการจัดระเบียบของการกระโดดเชือกเนาะ ถ้าเราจัดระเบียบได้แล้วเราไม่กางมากจนเกินไปยังไงก็กระโดดข้ามแน่นอนเทคนิคที่ 3 ก็คือรองเท้า ผมแนะนำให้รองเท้าที่รับแรงกระแทกได้ยกตัวอย่างรองเท้าวิ่งแบบนี้ครับผมก็จะรับแรงกระแทกได้ดีนะแล้วก็รองเท้าแบบ weight training ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะก็ต้องใส่รองเท้าด้วยนะครับผมเพื่อที่จะรับแรงกระแทก เทคนิคสุดท้ายก็คือการกระโดดนะครับผมตัวนี้ คือหลายๆคนอ่ะติดปัญหาเรื่องนี้กันมากเลยเรื่องการกระโดดนะครับผมเพราะว่า ในการกระโดดแต่ละครั้งเนี่ยเราจะไป โฟกัสมันมากเกินไปเพื่อที่จะกระโดดให้ข้ามดังนั้นพอเรากระโดดแล้วก็ดีดขาไปทางด้านหลังเนี่ยเท้าเราจะอยู่สูงเหนือพื้นมากๆเลยนะครับผมพอลงมามันก็จะเกิดการกระแทกดังนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือการฝึกการเขย่งเท้านะครับโดยใช้ปลายเท้าเป็นตัวเขย่งขึ้นแล้วก็ฝึกจ้ำขึ้นเบาๆจ้ำขึ้นเบาๆเนาะจ้ำขึ้นเบาๆเลย ตัวนี้ จะช่วยให้เรากระโดดเชือกข้ามได้ให้เราจินตนาการว่าเรากระโดดข้ามหนังสือหรือสมุดก็ได้ที่มันมีความหนาประมาณขนาดนี้ครับผม คือเราจะกระโดดขึ้นไปบนหนังสือ นั่นก็คือการกระโดดลอดเชือกนะครับผมดังนั้นไม่ต้องใช้การกระโดดที่สูงมากๆแล้วก็ลักษณะการกระโดดก็คือจะงอเข่าไว้นิดนึงนะครับผมสรุปได้เลยก็คือการกระโดดเชือกเนี่ยพอเรากระโดดนิดเดียวเนี่ยแรงกระแทกมันต่ำมากๆมันต่ำกว่าเราไปวิ่งตามสวนอีกนะก่อนที่เราจะกระโดดได้ชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญเราก็ต้องฝึกเทคนิควิธีการกระโดดเชือกที่ถูกต้องนะครับผมเพื่อ save ร่างกายเรานะครับผมเทคนิคที่ถูกต้องก็อย่างที่ผมอธิบายไปเลยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ การกระโดดเชือกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปกระโดดให้ได้ประมาณสัก200หรือ300เลย คือจะข้ามขั้นไปเลยตัวนี้ไม่แนะนำนะครับผมลองพยายามกระโดดสักประมาณ20 ครั้งก่อนแล้วก็พักสักประมาณครึ่งนาทีหรือ1นาทีก็ได้นะครับผมแล้วก็20 ครั้งต่อไปเรื่อยค่อยๆข้ามไปทีละ step นะครับผมอย่าไปกดดันตัวเองแล้วก็อย่าไปเร่งการกระโดดเพื่อให้ได้จำนวนรอบเยอะๆยิ่งทำให้คุณหงุดหงิดมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าคุณจะกระโดดไม่ได้คุณก็จะตั้งเป้าไว้ว่าจะกระโดดได้100แต่มันมาติดอยู่ที่50 60อันนี้ไม่ถึงสักทีดังนั้นเราค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละระดับดีกว่าเนาะ ทุกคนหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมก็คือกระโดดเชือกเนี่ยไม่เจ็บเข่าแน่นอนนะครับผมคือมันเป็นแรงกระแทกที่ต่ำมากๆเนาะโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับข้อมูลที่ผมมาแชร์ในวันนี้ก็คือกระโดดเชือกไม่เจ็บเข่านะครับผมไม่เจ็บเข่าขอการันตีได้เลยไม่เจ็บเข่านะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ